แล้วก็ตรงเท้า
โอ้รักที่สุดค่ะ
อ่ะอันนี้อีกพวงหนึ่ง
มาจุ๊บจุ๊บมา วันนี้เลี้ยง
กระเป๋าตังค์ผมเหรอ
น่ารักและก็อบอุ่นมากๆนะคะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆเลยนะ เมื่อพี่สายฟ้าพายุน้องเกลค่ะทุกคนค่ะเซอร์ไพรส์โดยการนำพวงมาลัยมากราบแม่ค่ะทุกคนกราบก็คือกราบจริงๆนะคะว่ากราบแม่ที่แท้ทรูต้องแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ
แม่เจ็บจังดันแน่ อย่ารีบ ยกวันแม่
สุขสันต์วันแม่ ฉบับพี่สายฟ้าพายุและน้องเกลนะคะ มีครบทุกรสชาติค่ะทุกคนค่ะ เมื่อทั้ง3คนนะคะเซอร์ไพรส์คุณแม่นะคะ ในขณะที่คุณแม่กำลังออกกำลังกายอยู่นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ทุกรสชาติจริงๆนะ ซึ้งน่ารักอบอุ่นประทับใจ ก็มีแอบหาเล็กๆผสมด้วยนะทุกคนน่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของคุณแม่ชมค่ะ
วันแม่
แม่นั่งดีๆก่อนนั่งลง
อยู่มาเร็ว
ยังไงคะ ขอบคุณ รักที่สุดเลยขอจุ๊บได้ไหมแม่แปรงฟันแล้ว
แล้วมันจะตรงเท้าได้ยังไง
ใช่
ยังไง
ใช่
แล้วก็ตรงเท้า
รักที่สุดค่ะ
อ่ะอันนี้อีกพวงหนึ่ง
มาจุ๊บจุ๊บมา วันนี้เลี้ยงข้าวแม่ป่ะ
ไม่
เอา
I wish my wallet.
กระเป๋าตังค์ผมเหรอ เจ๊มีรอบสอง
มีรอบสองเหรอคะ
น่ารักมากๆ มากที่สุดเลยนะคะ นอกจากนี้คุณแม่ชมยังได้รีแคปวันแม่เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมด้วยนะ เป็นการรวมครอบครัวที่น่ารักรวมคุณแม่ทั้ง 3 ท่านที่น่ารักมากๆเลย คุณแม่ท่านที่ 1 นะคะ ก็คือคุณย่าอุไรวันนะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของป๊าป๊านอตกับป๊าป๊าโน้ตนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ คุณยายหนิงค่ะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณแม่ชมค่ะ แล้วก็คุณยายนะคะ คุณยายปิยนุชนะคะ คุณแม่ของคุณแม่แพทริเซียนั่นเองเป็นการรวมครอบครัวเป็นการรวมวันแม่ที่น่ารักอบอุ่นและก็น่าประทับใจสุดๆไปเลยนะคะ